อ้าวสวัสดีครับสวัสดีโน้ตนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ชาญชัยครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ผมวันนี้ก็มาติดมุ้งลวดที่บ้านโน้ตนะครับ
มหัศจรรย์ครับ
นะโน้ตมหัศจรรย์นะครับผมนะฮะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
โอ้ยไม่ดังครับผม
โอ้โห
<laughs> ก็กำลังงงอยู่นะครับ
นะ
อันนี้คือมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ติดตั้งแล้วร้อยแล้วครับ
เฮ้ย
นี่แหละฮะ
พี่พูดเป็นเล่น
เอาจริง
มันไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย
แหม
มัน
ไม่
เหมือนปกติเลยนะครับเนี่ย
ดูงานเลยเนี่ยบอกว่าให้ดูก่อนค่อยถ่าย
เอาแล้ว
เอาถ่ายสดเลยสดเลยนะ
<laughs>
ไม่ต้องเมคอะไรเลยมาเรามาดูสด่ๆมุ้งลวดติดมุ้งลวดกันยุงให้แล้ว
นี ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นไง งงเลยงงกันดิงงกันดิ
เดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน
มันต้องเป็นแผ่นใช่ไหมมันต้องเป็นแผ่น
มันก็ต้อง
เลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ มุ้งลวดจีบโน้ตมุ้งลวดจีบญี่ปุ่น
แหม ผมเจอแล้วครับ
มุ้งลวดจีบญี่ปุ่นนะนะอันนั้นอันนั้น
ผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วครับ
เอาแว่นไหมโน้ตเอาแว่นไหม
นี่ไง เอาละครับ
เอาแว่นไหม
ผมกำลังตื่นเต้นอยู่ครับพี่
เอาแล้วตื่นเต้นอยู่เอา
แป๊บนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันมหัศจรรย์มากครับ
นี
จริงๆ มันม่หัศจรรย์มาก
โน้ตมหัศจรรย์
เฮ้ย
นี่เลยนี่เลยเป็นไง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 
พี่ชาญชัยคือเอาจริงๆมันสะดวกมากนะครับเนี่ย
เป็นไง
แล้วก็มันหนึ่งเลยคือมันไม่กินพื้นที่เราเลยอะ
น่า
ยิ่งบ้านเราเล็กๆ แคบๆ ใช่ไหมครับ มันก็สามารถ
ครับ
ติดตั้งได้ แล้วแบบดูดิครับ
ลื่น
มันลื่นปื๊ดเลย
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด กันยงกันยุงใช่เปิดให้โล่งๆได้มุ้งจีบนวัตกรรมใหม่ล่าสุดมาจากญี่ปุ่น
สะดวกมาก แหมนี่มาจาก
นะฮะ แดนปลาดิบ
แดนปลาดิบเลยนะครับเนี่ย
นี่ไงใช้งานได้ง่ายเด็กเด็กใช้งานได้สบาย
เอาจริงๆผมอะไปเดินทางไปญี่ปุ่นบ่อย
นะ
ก็คือเห็นบ่อยนะครับ
อ่า
ที่ญี่ปุ่นบ้านของคนที่นั่นจะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าที่ไทยเนี่ย แทบจะยังไม่เห็นเลยครับ
แทบจะ
คือน้อยมากคือ
ยัง ครับ
พอพูดถึงมุ้งลวดหรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นแบบนึกภาพไปถึงสมัยก่อนนะพี่ ที่มันแบบเปิดปิดเปิดอย่างเงี้ย
เปิดปิดเปิดปิด
ใช่ครับ แล้ว
รุ่นเก่าๆย้อนยุคหน่อย
ผมว่ารู้สึกว่ามันยุ่งยากมาก มันยุ่งยากมากแล้วมันก็กินพื้นที่เราด้วยพี่
ใช่ใช่ใช่บางทีก็ต้องขยับโซฟาขยับนั่นขยับนี่หน่อยนะ
อ่ะแต่อันนี้เราต้องขยับไหมครับพี่
นี่ไงมี
เด๋ยวผมขอดูข้างในตรงนี้ก่อนนะครับ
ชุดในีมาดูชุดใน
เราต้องขยับออกไหมครับเนี่ย
เวลาเปิดมุ้งลวดใช่ไหม
ปกติมันก็ต้องดึง
มันเป็นหน้าต่างแล้วหน้าต่างมันอยู่ลึกเลย ก่อนจะเปิดมุ้งลวดถ้าเป็นมุ้งธรรมดาก็เอาแล้ววะ
ลากกันนะครับลากโซฟาครับ
ลากกันละ ลากโซฟาออกมาแล้วถึงจะเปิดได้
แล้วอันนี้เราไม่ต้องลากแล้วพี่สมมุติเรานั่งดูทีวีอยู่ครับ
ไม่ต้องลากไม่ต้องอะไรเลย นั่งทีวีอยู่แล้ว
แล้ว
นั่งด้วยนั่งด้วย
บางที คืออย่างเราเนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนชอบอากาศหนาวๆใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
เราก็จะเปิดแอร์
อ่า
ชอบเปิดแอร์คือไม่ชอบอากาศภายนอกหรอกแต่ว่าเวลามีแบบ
อ่า
คุณย่าคุณยายมาเงี้ยคือคนที่เขา
คุณย่าคุณยายไฟดับล่ะ
ใช่คนที่เขาค่อนข้างที่สูงอายุเนี่ยเขาจะไม่ชอบอยู่ห้องแอร์นานๆ
อะไรล่ะ อ่า อืม
เขาชอบอยู่แบบอากาศแบบบ้านๆชมนกชมไม้อะไรเงี้ยบางทีเปิดทีวีเขาบอก
อ๋อ อ่าอ่าอ่า